ดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวสมุดมหัศจรรย์ นะคะ ก็ นี่ มันแถมได้นี่มาให้ขูดอ่ะ เออมันมีสองมันมีสองด้าน ส่วนใหญ่พี่ใช้แต่ด้านนี้ น้อยมากที่ใช้ด้านเนี้ย ก็ ถ้าเกิดเขียนแล้วก็จะกลายเป็นสีรุ้งทุกคนคงเห็น พี่ซื้อเล่มใหญ่มาราคา เก้าสิบห้า บาท เล่มเล็ก เจ็ดสิบห้า บาท ไม่ก็อันนี้ เก้าสิบห้า นะ ก็ นี่ไง ก็ นี่ เขียนลงไปแล้วมันจะเป็นสีตามใจให้ พี่วาดมาแล้วสามหน้านี้หน้าแรก หน้าที่สองก็ ขูดมาเลย หน้าสาม เดี๋ยวเดี๋ยวทดลองขูดให้ดู เห็นเนาะ เห็นไหม ก็เอาตรงนี้แล้วกัน เนี่ย มันก็เป็นสีรุ้งตามใจเนี่ยนะ แบบนี้ก็ อุ้ย กลับหัว ก็ ซื้อได้ทั่วไปนะคะ ของพี่ซื้อที่โลตัส ไม่รู้นะคะว่าบิ๊กซีมีไหม น่าจะมีนะคะ โอเคค่ะ ก็ อย่าลืมกด เออถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ชอบมากๆก็กดซับนะคะ ขอบคุณค่ะ